สวัสดีทุกคนผมเป็นครีเอเตอร์ชาวฮอลลีวูด วันนี้ผมจะมาแนะนำขาตั้งกล้องที่น่าสนใจมากๆกันนะครับ ใหม่ L สิบหก ขาตั้งกล้องไม้เซลฟี่ไร้สาย หนึ่งจุดห้าห้า เมตร พับได้มาพร้อมรีโมทบลูทูธพิเศษ สามารถใช้กล้องแอคชั่น GoPro สมาร์ทโฟนได้ เป็นทั้งขายึดไม้เซลฟี่และโครงพร้อมฟังก์ชันป้องกันการเคลื่อนไหว ฟังก์ชันการหมุนอัตโนมัติที่หลากหลายรีโมทคอนโทรลที่เข้ากันได้กับบลูทูธเอฟเฟกต์พิเศษบล็อกบัสเตอร์ สวิตช์ปุ่มเดียวระหว่างการถ่ายภาพแนวตั้งและแนวนอนปรับได้ง่าย แกนดึงอลูมิเนียมอลลอยที่มีความเสถียรระดับไฮเอนด์ทนทานและทนต่อสิ่งสกปรก ยืดมุมกว้างพิเศษ หนึ่งจุดห้าห้า เมตร ขาตั้งกล้องที่ผมใช้นี้มาจากแบรนด์ชื่อดัง และมันมีคุณสมบัติที่น่าทึ่งมาก เราสามารถปรับระดับขาตั้งได้ทั้งแนวนอน และแนวตั้งตามความต้องการของเราเอง อีกอย่างที่น่าสนใจคือขาตั้งกล้องนี้มีขนาดเล็ก และสามารถพกพาได้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นเราสามารถนำมันไปใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาที่เราต้องการ แล้วถ้าใครอยากมีช่องทำอาหารสุดเท่ในบ้านไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะเราสามารถใช้ขาตั้งกล้องนี้ในการถ่ายภาพ และวิดีโอได้เลยไม่ว่าจะเป็นการเตรียมอาหารหรือการท่องเที่ยว นอกจากนี้เรายังสามารถใช้รีโมทเพื่อควบคุมการบันทึกวิดีโอได้อีกด้วย ดังนั้นถ้าใครสนใจการใช้งานขาตั้งกล้องที่น่าสนใจนี้ อย่ารอช้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายด้านล่างนี้ครับ พร้อมที่จะสร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ และนำขาตั้งกล้องที่น่าสนใจนี้ไปใช้กันเลยครับ ขอบคุณที่รับชม